Bitcoin ปรับตัวลงอย่างหนักหลังสร้างสถิติใหม่ พุ่งแรงสุดในรอบ สิบ ปี จะเป็นยังไงไปฟังกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Crypto Coffee ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมครับ อยู่กับผม แน็ก วรเมธ จันเสน Investment Consultant จากทาง Merkle Capital ครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ขออนุญาตทักทายเช้าวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด นะครับผม ก็ถือได้ว่าเป็นวันที่หลายๆท่านเนี่ยกำลังรอคอยกันมาอย่างยาวนานนะครับผม ก็มีเสียงบ่นกันนะครับว่าทำไมเดือนมกราคมนี้เนี่ยมันถึงช่างยาวนานเหลือเกินนะครับ ก็ขออนุญาตแสดงความยินดีนะครับว่าทุกๆท่านเนี่ยได้มีการอดทนฝ่าฟันมาจนถึงวันสุดท้ายของเดือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็สำหรับเช้าวันนี้นะครับผมราคาของ Bitcoin เองเนี่ยก็มีการปรับตัวลงมานะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยมีการทำ High อยู่ราวๆ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับผม ก็เช้านี้เนี่ยก็มีการปรับตัวลงมานะครับ อยู่บริเวณ สองหมื่นสามพัน ไปจนถึง สองหมื่นสามพันสองร้อย นะครับผม ก็เป็นเรื่องปกติแล้วกันที่ตัวของ Bitcoin เองเนี่ยก็จะต้องมีการย่อลงมาบ้างนะครับ หลังจากที่เรียกได้ว่ามีการพุ่งแรงอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งเดือนมกราคมที่ผ่านมาเลยนะครับผม ซึ่งการย่อครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการย่อเพื่อที่จะรอดูสถานการณ์ของอัตราดอกเบี้ยนะครับ ที่จะมีประกาศในคืนตีสองวันพฤหัสที่จะถึงนี้ด้วยนะครับผม เรียกได้ว่านักลงทุนหลายๆท่านเนี่ยก็มีการเก็บมือนะครับ รอฟังว่าทางเฟดเองเนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์ตลาดอะไรหรือเปล่านะครับผม รวมไปถึงรอฟังแถลงการณ์นะครับ จากคุณเจอโรมพาวเวลนะครับผม ว่าจะมีแผนยังไงบ้างในอนาคตนะครับผม ก็ด้วยสาเหตุนี้เนี่ยก็เลยทำให้ราคาของ Bitcoin เนี่ยครับมีการปรับตัวลงมา สองเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้เนาะ แต่ในภาพรวมของเดือนมกราคมนี้เนี่ยครับผมก็เรียกได้ว่าร้อนแรงอย่างมากเลยนะครับผม ก็เรียกได้ว่าร้อนแรงยังไงบ้างเนี่ยก็เดี๋ยวไปรับฟังข้อมูลที่ผมเตรียมมาได้เลยครับ ก็วันนี้นะครับผมก็ขออนุญาตเริ่มต้นที่ Bitcoin ก่อนเลยแล้วกันนะครับ หลังจากที่ผมแจ้งไปสักครู่เนาะว่าตัวของ Bitcoin เองเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยมีการทำ New High อยู่บริเวณ สองพันสามหมื่นเก้าร้อย นะครับผมก็ทำให้ตัว Fear and Greed Index เนี่ยครับมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับมาอยู่ในโซน Greed เป็นที่เรียบร้อยแล้วในปัจจุบันนะครับ ซึ่งอาทิตย์ก่อนนี้เนี่ยยังอยู่ในโซน Neutral อยู่เลยนะครับผม แล้วก็หากมองย้อนไปหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังเป็นโซน Extreme Fear อยู่เลยนะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่าปัจจุบันนี้เนี่ยครับในตลาดภาพรวมเนี่ยเรียกได้ว่าไร้ความกลัวนะครับผมในส่วนของราคา Bitcoin นะครับผมรวมไปถึงราคา Bitcoin เองเนี่ยก็ได้มีการพิสูจน์ตัวเองแล้วเนาะในส่วนของวิกฤตทั้ง Luna และก็ เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับผมซึ่งจากภาพทางขวาเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลย้อนหลังนะครับที่แสดงให้เห็นถึงตัว Fear and Greed Index นะครับก็จะเห็นเลยว่ามีการทำ New High นะครับผมในรอบ หนึ่ง ปี สอง เดือนนะครับผมก็เรียกได้ว่าตั้งแต่เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับผมก็ถือว่าความคาดหวังในราคาของ Bitcoin ตอนนี้เนี่ยก็สูงพอๆกันกับช่วงที่มันเกิด All Time High ครั้งก่อนเลยนะครับผมซึ่งเหตุผลนี้เองเนี่ยก็ทำให้แรงซื้อของ Bitcoin เองเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงในปัจจุบันนะครับผมเรียกได้ว่านักลงทุนรายใหญ่แล้วก็รายย่อยเนี่ยก็มีการไล่ราคากันอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งหากดูรวมกันกับในข้อมูลถัดมานะครับผมก็ข้อมูลนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อมูล Bitcoin Monthly Return นะครับผมก็ข้อมูลล่าสุดในเดือนนี้เนี่ยก็จะพบว่า ในเดือนที่ผ่านมานะครับผม Bitcoin เนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็หากมองย้อนกลับไป สิบ ปีเนี่ยก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าไม่มีมกราคมไหนที่ร้อนแรงไปเท่าปีนี้เลยนะครับ นอกจากปี สองพันสิบสาม เท่านั้นนะครับผม ซึ่งปี สองพันสิบสาม เนี่ยมกราคมปีนั้นน่ะราคา Bitcoin ยังอยู่ราวๆ สิบถึงยี่สิบ ดอลลาร์ต่อ หนึ่ง BTC เท่านั้นเองนะครับ ก็ทำให้เห็นได้เลยนะฮะว่าตลาดปัจจุบันนี้เนี่ยไร้ความกลัวที่จะเข้าเก็บ Bitcoin แล้วนะครับผม แล้วก็ทำให้เห็นได้ว่าโอกาสที่จะเป็น bull run เนี่ยอาจจะชัดเจนมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับผม ทั้งในส่วนของราคาที่ยังขยับขึ้นต่อเนื่อง แล้วก็ความมั่นใจของนักลงทุนที่มีต่อ Bitcoin และก็คริปโตที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากข้อมูลของ Bitcoin แล้วเนี่ยผมขออนุญาตพูดถึงข่าวกันบ้างแล้วกันนะครับ ก็ล่าสุดเนี่ยทาง Loop Design Award นะครับแพลตฟอร์มการออกแบบระหว่างประเทศเนี่ยก็ได้มีการยกย่อง Bitcoin City นะครับผมของเอลซัลวาดอร์ที่ออกแบบโดยสถาปนิกชาวเม็กซิกันนะครับผมก็คือคุณเฟอร์นันโดโรเมโรนะครับว่าโครงการนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในโครงการที่โดดเด่นที่สุดเลยนะครับผมโดยเมืองเมืองนี้เนี่ยก็จะใช้พลังงานใต้พิภพที่จะปล่อยออกมาจากภูเขาไฟคอนชากัวนั่นเองนะครับผมโดยพลังงานที่ปล่อยออกมาเนี่ยก็จะนำมาขับเคลื่อนเมืองของตัวเองนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าจะมีการนำ Bitcoin เข้ามาใช้เป็นสกุลเงินนะครับเพื่อที่จะสร้างผลประโยชน์ทางการเงินให้แก่ผู้ที่อยู่อาศัยในเมืองเมืองนี้ได้นั่นเองนะครับโดยตัว Bitcoin City เองเนี่ยก็มีแผนที่จะสร้างขึ้นนะครับทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศนะครับใกล้กับภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดสองแห่งนะครับผมก็คือภูเขาไฟคอนชากัวแล้วก็เทคาปานั่นเองนะครับผมซึ่งทางคุณโรเมโรเนี่ยก็ได้มีการออกแบบพื้นที่เมืองนะให้เป็นรูปวงกลมนะครับเพื่อจะแสดงถึงโลโก้ของ Bitcoin นะครับเมื่อเวลามองมาจากด้านบนเนี่ยก็ทำให้ตรงนี้เนี่ยทางรัฐบาลของเอลซัลวาดอร์เนี่ยก็ถูกใจมากนะครับผมแล้วก็มีการวางแผนที่จะเพิ่มงบนะครับราวๆ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์นะครับผมในการก่อสร้างแล้วก็มีการคาดการณ์นะครับว่าจะสร้างเสร็จภายในปี สองพันสามสิบสอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นก้าวที่สำคัญนะครับผมของทั้งเอลซัลวาดอร์เองแล้วก็ในส่วนของ Bitcoin กับ Cryptocurrency เองนะครับผมที่ทำให้เห็นได้เลยนะครับว่า เอลซัลวาดอร์เนี่ยมีความมุ่งมั่นในการที่จะพัฒนาทั้งประเทศของตัวเองแล้วก็พัฒนา Bitcoin กับ Cryptocurrency เป็นอย่างมากนะครับผมซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นข่าวดีต่อตลาดอย่างมากเลยนะครับผมก็ต้องมาจับตาดูกันนะครับว่าในปี สองพันสามสิบสอง ที่กำลังจะถึงนี้เนี่ยตัวของ Bitcoin City เองเนี่ยจะสร้างสำเร็จแล้วก็จะออกมาในรูปแบบไหนกันบ้างนะครับถัดมานะครับผมก็จะเป็นในข่าวของแพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่นะครับผมก็คือทาง Amazon นะครับโดยมีรายงานนะครับว่า Amazon เองเนี่ยก็มีแผนที่จะเปิดตัวบริษัทสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับผมเพื่อที่จะขับเคลื่อนตลาด เอ็น เอฟ ที นะครับผมก็จากแหล่งข่าวนะครับผมก็คือทาง Blockworks เองเนี่ยก็ได้มีการสัมภาษณ์นะครับว่า Amazon เองเนี่ยก็ได้มีการ เข้าซื้อบริษัทนะครับที่สะสมสินทรัพย์ดิจิทัลแล้วนะครับผมหรือว่า Digital Collectible นะครับผมจากหลายเจ้านะครับเพื่อที่จะมาขับเคลื่อนกิจการใหม่ของตัว Amazon เองนะครับผมซึ่งจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย Amazon เนี่ยก็ได้มีการลงทุนไปกับ Layer วัน Blockchain นะครับผมแล้วก็บริษัทเกมคริปโตเป็นจำนวนมากนะครับผมรวมถึงยังจ้างผู้พัฒนาจากบริษัท เอ็น เอฟ ที แล้วก็บริษัทอ่า Exchange Token นะครับผมของ Cryptocurrency นะครับผมเพื่อที่จะพัฒนา Blockchain Unit ของตนเองนะครับผมก็มีหลายแหล่งข่าวนะครับผมก็มีการเปิดเผยนะครับว่า Amazon เนี่ยก็เตรียมที่จะเปิดตัวนะครับผมเกมคริปโตต่างๆนะครับให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเข้ามาเก็บ เอ็น เอฟ ที ได้ฟรีนะครับผมหรือว่าบางแหล่งข่าวเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีการบอกว่า Amazon เองเนี่ยก็จะมีการสร้าง เอ็น เอฟ ที แพลตฟอร์มขึ้นมาเองเลยนะครับผมเพื่อจะได้ควบคุมแพลตฟอร์มได้อย่างเต็มรูปแบบแล้วก็จะกลายเป็นยักษ์ใหญ่ที่สุดในอุตสาหกรรม เอ็น เอฟ ที อีกเจ้าหนึ่งนะครับผมแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับว่า Amazon เองเนี่ยก็จะเลือกโฟกัสในส่วนของแพลตฟอร์ม เอ็น เอฟ ที หรือว่าในส่วนของแพลตฟอร์มเกมคริปโตกันแน่นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ย ทางรายงานของทาง Crypto Potato นะครับผมก็ในเดือน สองพัน ในเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสอง นะครับผม ซี อี โอ ของ Amazon เองเนี่ยครับผมก็ได้มีการกล่าวว่าบริษัทเองเนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่จะขาย เอ็น เอฟ ที ในอนาคตนะครับผมแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็มีการยืนยันว่าจะไม่รับการจ่ายด้วย Cryptocurrency แต่อย่างใดนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องมาดูกันนะครับว่า Amazon เองเนี่ยก็จะเดินเกมยังไงในอนาคตแล้วก็จะทำตามอย่างที่หลายๆสำนักข่าวเนี่ยมีการคาดการณ์ไว้หรือไม่นะครับซึ่งต่อให้ไม่ว่าจะเน้นไปทางแพลตฟอร์มเกมหรือว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม เอ็น เอฟ ที เองก็ตามเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งที่ดีของ Cryptocurrency เลยนะครับผมก็ตรงนี้เนี่ยก็ต้องมาดูกันนะครับว่า Amazon เนี่ยจะเดินเกมยังไงในอนาคตเนาะ ในข่าวถัดมานะครับผมเราก็จะมาพูดถึง Binance กันบ้างนะครับผมก็โดยล่าสุดทางคุณซีซี่เองเนี่ยเจ้าของ Binance เองเนี่ยก็ได้มีการจัดสัมมนาขึ้นนะครับผมที่ Hitotsubashi Business School นะครับที่ญี่ปุ่นนะครับผมก็เรียกได้ว่ามีการได้รับใบ Certificate ด้วยนะครับจากสถาบันนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เองเนี่ยก็มีการสัมภาษณ์นะครับผมโดยคุณซีซี่เองเนี่ยก็ได้พูดถึง Roadmap ปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือปีนี้นั่นเองนะครับในรายการ Binance Live เนาะก็คุณซีซี่เองเนี่ยก็ได้มีการออกมาพูดนะฮะว่ามีความตั้งใจนะครับว่าปีนี้เนี่ยทาง Binance เองก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องของการศึกษาในคริปโตเคอเรนซีเป็นอย่างมากนะครับผมเพราะว่าต้องการที่จะดึงดูดผู้ที่มีความรู้เข้าสู่ตลาดคริปโตนะครับแล้วก็พัฒนาต่อไปในอนาคตด้วยนะครับรวมถึงหากวางรากฐานตั้งแต่ นักศึกษาที่ยังอายุน้อยอยู่เนี่ยคริปโตเคอเรนซีในอนาคตเนี่ยก็เรียกได้ว่าจะมีความแข็งแกร่งมากกว่าในปัจจุบันเป็นอย่างมากเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่า เพียงแค่เดือนหนึ่งเท่านั้นเองเนี่ยก็ทาง ซี ซี เองหรือว่าทาง Binance เองเนี่ยก็ได้เริ่มที่จะทำตาม roadmap ของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องมาดูกันอีก สิบเอ็ด เดือนที่จะถึงเนาะว่าทาง Binance เองเนี่ยจะมีการทำตาม roadmap ได้มากน้อยขนาดไหนครับผม ก็ในหัวข้อข่าวสุดท้ายนะครับผมผมขอพูดถึง Layer สอง บ้างแล้วกันนะครับ ก็จะพูดถึงในส่วนของ Optimism นะครับ Layer สอง ของ Ethereum Chain เนาะก็ในครึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบสอง มกราคมนะครับเหรียญ โอ พี หรือว่า Optimism นะครับผมก็ได้มีการทำสถิติใหม่ โดยมีธุรกรรมสูงสุดตั้งแต่ที่เคยเปิดตัว Chain Optimism ขึ้นมาเลยนะครับผมซึ่งในตอนนั้นเนี่ย Bitcoin เนี่ยก็ราคาอยู่ราวๆ หนึ่งหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นมาสูงถึง สองหมื่นสามพันเก้าร้อย เนาะก็คือเมื่อวานนี้นะครับผมก็ทำให้เหรียญ โอ พี เนี่ยมีราคาสูงต่อเนื่องเช่นกันนะครับผมก็มีการปรับตัวนะครับจากราคา หนึ่งจุดสองแปด ดอลลาร์นะครับผมก็ขึ้นมาสูงถึง สองจุดสองแปด ดอลลาร์เลย หรือว่าคิดเป็นประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยหากมองถึง transaction ที่เกิดขึ้นบน Optimism นะครับผมก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าจะมีการปรับตัวลงนะครับจาก all time high นะครับผมในช่วงกลางเดือนนะครับผมก็มีการปรับตัวลงเนี่ยสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้เห็นได้นะครับว่าความนิยมของ Optimism เนี่ยลดลงนะครับหลังจากที่จบอีเวนต์อ่าเรียกได้ว่าอีเวนต์ที่มีชื่อว่า โอ พี Quest นะครับผมก็ทำให้ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมีความเสี่ยงเรื่องของราคาในอนาคตอันสั้นได้นะครับผมเพราะว่าจำนวน transaction ที่ลดลงเนี่ยก็อาจจะทำให้ volume แล้วก็สภาพคล่องในเชนต่ำลงนะครับผมก็อาจจะส่งผลให้มีแรงขายเข้าสู่ตลาดได้นะครับผมซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยนักลงทุนก็สามารถนำไปพิจารณาในพอร์ตของตัวเองได้เลยนะครับแต่ในส่วนของผมเองเนี่ยที่มองนะครับว่าในระยะยาวเนี่ยตัวของ Optimism เนี่ยก็ยังมีความน่าสนใจอยู่นะครับผมเพราะว่าในส่วนของ Layer ทู เองเนี่ยก็มีแค่ Arbitrum นะครับผมแล้วก็ Optimism นะครับที่กำลังตีคู่สูสีกันมานะครับผมแต่ว่าโทเค็นของ Arbitrum เนี่ยก็ยังไม่มีออกมาเนาะดังนั้นเนี่ยก็ทำให้เหรียญของ Optimism เนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะเติบโตได้ไปไกลมากกว่านี้ในระยะยาวอยู่แต่ว่าในระยะสั้นเนี่ยก็ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะก็ก่อนจากกันไปในสิ้นเดือนมกราคมแบบนี้เนี่ยผมก็ขออนุญาตแชร์ข้อมูลนะครับผมว่า สามสิบ วันที่ผ่านมาเนี่ยมีเหรียญไหนบ้างที่เป็น Top Gainer ใน Cryptocurrency เนาะก็หากดูจากภาพนะครับผมก็จะเห็นเลยนะครับว่า top หนึ่งเนี่ยก็เป็นใครไม่ได้เลยนอกจาก Aptos นะครับผมที่มีการปรับตัวสูงกว่า สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมแล้วก็ลองมาเนี่ยก็เป็นในส่วนของเหรียญ Gala นะครับผมหรือว่าจะเป็นในส่วนเหรียญ Mana นะครับจาก Decentraland นะครับผมแล้วก็เหรียญ Solana นะครับรวมไปถึง Optimism กับ AVAX เนี่ยก็เติบโตขึ้นไม่น้อยหน้าเลยนะครับผมแล้วก็ยังมีทาง Fantom กับ Lido เช่นเดียวกันด้วยนะครับผมก็ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เห็นได้เลยนะครับว่ามกราคมที่ร้อนแรงเนี่ย Bitcoin ที่เรียกว่าร้อนแรงแล้วเนี่ยแต่ว่าเหรียญเล็กๆเนี่ยก็ยังร้อนแรงยิ่งกว่าอีกนะครับผมก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่อยู่ใน sector เว็บ ทรี Infrastructure Metaverse หรือว่า Layer ทู เองก็ตามนะครับผมก็มีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับผมก็ตรงนี้เนี่ยหากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีการเก็บเหรียญเหล่านี้ไว้บ้างเนี่ยก็ มาแชร์กันได้นะครับผมว่าใครเนี่ยถือเหรียญอะไรไปบ้างนะครับผมแล้วก็ถือไว้นานขนาดไหนแล้วมีการ take profit บ้างหรือยังหรือว่ารอที่จะเก็บของเพิ่มมองในระยะยาวที่ไกลกว่านี้นะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับรายการ Crypto Coffee ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับสำหรับนักลงทุนท่านใดที่ชื่นชอบรายการดีๆแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ถัดไปด้วยนะครับ แล้วใครที่อยากติดตามเนี่ยก็สามารถติดตามได้ที่ YouTube Cryptomind Group นะครับผมเช้าวันอังคารและวันพฤหัสเวลา เจ็ดโมงตรงครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมแน็ก วรเมธ จันเสนขออนุญาตลาเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในคริปโตเคอเรนซีนะครับผมแล้วก็ขอให้เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่ดีสำหรับทุกๆท่านเช่นเดียวกันนะครับสวัสดีครับ